สวัสดีครับน้องนัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินแต่ ชื่อเสียงเพิ่นซา
จ้ะ จ้ะ
มานำหากัน
จ้ะ <chuckles>
มื้อนี้
คือว่าเขาพัวพันกันมาหลายงวดเขาคักแน่แท้เนาะ
จังว่า
จ้ะ
เออเจ้าว่าจะจนได้มาผู้นี้นี่
<chuckles>
เออจนได้ตามมาหาฮอดหมองฮอดบ้านผู้นี้เนาะ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าคนแม่นก็บ่อยู่บ่ไกลกันดิ
บ่ไกล เนี่ยเฮาอยู่ข้างเฮียนเพิ่นอยู่นี่
อยู่บ่ <laughs>
จ้ะ
แต่ว่าแกแยกช่องนั้น
<chuckles>
เออ
ซื่อๆแกบ่ฮู้ช่องนี้แก
เออ ครับ
อืม
ติดตามช่อง
ตั้งแต่ที่งานสมัยไป งานวันประถมเนี่ยยังมาแข่งกีฬาอยู่นี่นี่โรงเรียนบ้านหนองย่างเนี่ย
แม่นบ่ โอ
จ้ะ
้
<chuckles>
วันนี้ที่ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
จ้ะพี่
อ่ามีความเปลี่ยนมาจังใดในส่วนของฉายาคำว่าน้องนัทแม่มณีนพเก้า
แม่มณี
อานาคีนพเก้าเก้าเสียเสียนเนี่ย ได้มาจังใดครับ
จ้ะ
เป็นจังใด
อ่าเพิ่นมาอยู่นำหนู อ่า ตั้งแต่อายุสิบสามปีจนฮอด อ่า อายุยี่สิบแปดปีจ้ะ
คำว่าเพิ่นนี่ก็คืออ่าแม่นาคีนพเก้านี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เนาะโอ้
แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นมาเรื่อยเรื่อยจ้ะ
ครับ
แล้วก็เลขเข้ามาซุงวด หนูเพิ่งจะปล่อยเลขไปได้ติดกันสามงวดจ้ะ
โอ้เอาแล้วรู้ได้จังไดว่าเพิ่นมาอยู่นำตั้งแต่สิบสี่นี่เฮามีสัมผัสจังไดกับเพิ่นแบบใด
ครับ สัมผัสจังใดได้
สัมผัสเพิ่นได้จ้ะ ก็คือเพิ่นมาจากเทิงฟ้า ที่แรกเพิ่นมาเป็นพญานาคจ้ะ
ฝันบ่คือจังได
ไม่ใช่ความฝันค่ะ
เห็นเลย
ตัวเป็นๆจริงๆค่ะ
เลี้ยว
เราหลับตาลงเราเห็นเลย
อืม
โอ้ย
จ้ะ เราต้องทำใจให้โล่งค่ะ
ครับ
จ้ะ เราต้องทำใจให้โล่ง แล้วท่านจะเข้ามาอยู่กับเรา แล้วท่านจะเข้ามาอยู่กับตัวเรา
อืม
จ้ะ
หมายถึงว่าน้องนัทนี่เป็นคนปฏิบัติธรรมบ่นั่งสมาธิบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ เป็นผู้อ่าภาวนาอยู่ตลอด
ครับ
เนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
ตั้งแต่อายุอ่าสิบสามปีติ
จ้ะ
สิบสามสิบสี่
สิบสี่
เริ่มเริ่มภาวนามาตั้งแต่อายุสิบกว่าปี
จ้ะ
อืมหลักในทางนี้โดยเฉพาะแล้ววันนี้
แม่นจ้ะ
อ่าตอนนี้โทษนะครับน้องอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
จ้ะ อ่า ยี่สิบแปด ไอ้ ยี่สิบเก้าปีจ้ะ ตอนนี้จ้ะ
ยี่สิบเก้าโอ้หลายปีที่ผ่านมานี่เนาะ
จ้ะ
หลายปีหลายปีแล้ว
อื ม
จ้ะ
ไม่กิน
ครับผม
ถ้ากันกินข้าวมากไปจ้ะอาหารว่าง
ครับผมแล้วบานนี้
ขอบคุณหลาย
ลักษณะเนี่ยมาจังไดเพิ่นค่อยได้มาให้เลขให้เบอร์ต่อสืบต่อกันมาหลายงวดนี่ไปสัมผัสลักษณะใดครับผม
อุ้ยตายตายตาย อันนี้ไปลูกไส้กินนี่ ข้าวตอกแต่
อ่า เพิ่นจะมาเข้าฝันจ้ะเพิ่นจะมาบอกลูกว่าซื้อเอาตัวนี้เด้อลูก
ครับผม
จั่งซี้นะจ้ะ
บอกเป็นโตเลย
แม่นจ้ะ
โอ้ย โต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 
อืม
เพิ่นจะมาบอกเป็นโต เพิ่นจะ ห่าลางเทื่อเพิ่นก็มาบอกเลขสามตัว แต่ว่าโดนโดนจะได้เทื่อหนึ่ง
อื
ช่วง
ครับผม
แต่
ม
ช่วงป่วยนอนโรงพยาบาลถือดีดี
ว่ามีคนโกงหนูไปแล้วจ้ะ
เพิ่นไป
อ๋อ
แต่ว่ามีคนโกงหนูหนูก็สาปแช่งไป
ยืนเป่าอยู่ตีน ใต้เตียง
เพิ่นเป็นห่วงเลยเนาะ
ว่า
แม่
อ่าถ้าเกิดว่าโกงหนูไป
ครับ
ขอให้เขาอยู่ดีมีความสุขจ้ะหนูก็จะสาปแช่งเรื่องหลายหลายเรื่องจ้ะ
ครับ
ครับผม
จ้ะ แล้วบัดทีนี้ซุมื้อนี้เขาก็บ่มีความสุขจ้ะ
ครับผม
เขาก็ได้รับเวรรับกรรมเขาไปจ้ะ
อืม ที่เขามาโกงเราไป
แม่นจ้ะ
อืม
แล้วบัดทีนี้หนูหนูเคยถูกเลขนำเขาสามโต
อืม
ในเงินแค่หมื่นเดียวจะมาโกงอิหยัง เงินแค่หมื่นเดียวนี่ก็คือแบบว่าปู่เพิ่นจะไปซื้อหมากไม้หมากไร
อื
อืมถวายปู่เนาะ
จ้ะ
ม
จ้ะ
แล้ววันนี้ในลักษณะการสัมผัสของปูนี่ปูมาเนี่ยอ่าเฮาได้ส่งได้ทำแบบว่าได้เฮ็ดตำหนงตำหนักบ่อยู่เฮียนเฮาได้เป็นร่างทรงหรือจังใดในกรณีนี้บ่บ่
ได้เฮ็ดจ้ะ บ่ได้เป็นร่างทรงจ้ะ
ครับผม
อ่าร่างร่างทรงนี่เขาจะเรียกร้องทรัพย์
โอ
แต่หนู้บ่ได้เรียกร้องทรัพย์แม้แต่บาทเดียวแล้วแต่ศรัทธาและแล้วจิตใจเราจ้ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วแต่คนนั้นจะโอนมาให้เราแต่ส่วนมากเขาก็โอนมาให้หนูร้อยเก้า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 มั่งอย่าง
อืม
ครับ
โอ
เงี้ยค่ะ
ครั้บ
จ้ะ
นอกจากติดต่อ
ผู้ ผู้เพิ่นมีโชคนำบ่รึจั่งใดอืม
จ้า
ครับผมแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นถูกเลขเพิ่นเคยโอนมาบ่ฮือจังไดฮือน้องนัดคือว่าเห็นโทรมาเรื่อยๆอยู่วังหนึงนี่เพิ่นโทรมาดูดวงนี่น้องนัดดูดวงในลักษณะจั่งใดครับ
หนูนั่งจ้ะ
นั่ง
จ้ะ
นั่งซื้อกับปู่แล้วก็ตอบคำถามเพิ่นไป
แม่นจ้ะขอแต่ได้ยินเสียงเขา
อืม โอ้เป็นซั่น
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ปู่ ปู่กับย่าบ่ หรือว่า
เออเนี่ย
ทั้งปูทั้งยาง
ย่า
ทั้งปู่ทั้งย่าจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็มีอ่ามีปู่นภาฤทธิ์มาอยู่กับหนูในตอนนี้
ครับ ปู
ปูหยังก่อนค่ะ
ปูหยังก่อน
ปู่นภาฤทธิ์
ปูนภาลิศ
ปูนภาฤทธิ์
จ้ะ
อืมปูนภาฤทธิ์ก็มาอยู่นำ
มาแตะทางใดค่ะไอ้ปูนภาลิศมาแต่
ปูองค์ใหม่มาตั้งเลย
มาแต่อุดรจ้ะเพิ่นอยู่อุดรแต่ว่าเพิ่นตนหินหิ่งจนเศียรหักพุ่นเด้พี่
อืม ครับผม ว่า
เพิ่นมีเศียรเด้จ้ะ
ครับผม
เพิ่นตนหิ่งมาอยู่นำแม่นี่
อืม
เพิ่นตนหิ่งลงมาเลยจ้ะ
โอ้
ปู่นภาฤทธิ์
แม่ปูอยาก
แม่นจ้ะ
ปูน
เที่ยวมาตีห้า
ปูนภาฤทธิ์นี่เพิ่นเป็นพญานาคคือกันสายนาคคือกันบ่
ตีสี่ตีห้า
สายนาคค่ะ
โอ้สายนาค
อืม
โอ้ว่าแล้วค่อยครับ
เฮาบ่เคยได้ยินชื่อเนาะว่านภาลิศก็เลย
ตะกี้บ่เสียเด้
จ้ะ
ก็เลยถามเนาะ
ประมาณตี
จ้ะ
ถามความเป็นมา
สี่แม่ปูมาเอิ้นหาแม่แม่นอนหลับๆเนาะตี
จ้ะ
ครับ
อืมอืม
สี่เนาะ แม่ปูมาเอาปูมาหยังลูกแม่นั่งอยู่ใต้ตีน
แล้วก่อนหน้านี้นี่
ปูสิมากินหมา
น้องนัท
ปูอยากเกี่ยวหมาก
อืม อืม
น้ำลายแตกพากๆไหลอยู่เพียงหมาบ่อมันขึ้นมามือ
คือ ช่วงหลังๆมานี่เนาะที่ว่าถูกเข้า
แล้ว
จ้ะ
ติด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 กันนี่
อดเอาแล้วปูให้สอดแข่งกัน
ครับผม
ติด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 กันนี่ประมาณอ่าจักงวดแล้วนะ
จังสิไปหาไสเนาะตื่นเช้ามาแล่นหาหมาปูเขามาให้
ถ้าเข้าติดติดกันมานี่
หลายงวดแล้วจ้ะ
หลายงวดแล้วแม่นบ่
จ้ะนับบ่ถ้วนจ้ะ
บ่
เพิ่นเพิ่นสิให้ทุกงวดหรือว่ามีงวดเว้นงวดแหน่จังซี่บ่ครับเฮ้อจังไดครับ
แม่นจ้ะ อ่าถ้ามีคนโลภถ้าเกิดมีคนโลภท่านก็จะไม่ปล่อยแล้วท่านจะไม่ให้
อืม
อืม
จ้ะ
ถ้ามีคนโลภ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าจั่งใด
ต้องซื้อแบบพอประมาณ
อ๋
โอ
แบบว่าซื้อหลายๆ
อ
คือแบบว่าถ้าเกิดว่าคนนั้นมีเงินหลายรวยหลายกู
้
ครับ
รวยหลายกูรวยค่ะกูอยากเอาตัวนี้กูอยากซื้อ
ทุ่ม
ทุ่มแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทุ่ม
อืม
เพิ่นสิบ่ให้
บัดนี้แม่นเพิ่นจะบ่ให้เลยจ้ะ
โอ้เพิ่นบ่ให้ในลักษณะ
ให้
จ้ะ
จังซั่น
แค่ คือพอมีอยากมีกิน
แม่นจ้ะ
พออยู่พอกิน
แม่นจ้ะเราจะถึงห้าหกแสนเจ็ดแปดแสนจั่งสิได้อยู่ถ้าซื้อเป็นล้านสองล้านสามล้านเพิ่นจะยังบ่บุญบารมีเรายังบ่ฮอด
อ๋อ
โอ้
ครับ
เพิ่นก็จะยึดคืนเพราะว่า
อืม
มันคือเงินของเขา
ครับ
อืม
เป็นเงินคือเป็นเงินของเทพ
ครับ
ครับผม
จ้ะ
อืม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 
ใช่ ถ้าเราจะซื้อแบบว่าอ่ะกูซื้อพ่อฟังซื้อแบบว่ากูลองมึงจากงวดก่อน
ครับ
ถ้างวดต่อไปมันเข้ากูก็สิซื้อกูก็สิเอาเลขตัวนี่แหละจังเสียจ้ะ
ครับ อืมโดนปานใดล่ะเพิ่นให้ให้ตัวเลขน้องนัทนี่
โดนเติบเราได้จ้ะ
บ่
จ้ะ
ตั้งแต่ช่วงอ่าตอนนี้ยี่สิบเก้าเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่ช่วงอายุว่างประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดช่วงนั้นมีบ่เพิ่นให้บ่
ช่วงนั้นก็ให้ค่ะ
บ่
จ้ะ
อืม
ให้มาเรื่อยๆช่วงนั้นแต่
ให้มาเรื่อยๆ
โอ
บ่ได้ดู
ค่ะ
้
อ่าไปเป็นหมอลำท่านก็มาเข้าฝัน
ครับ
แล้วหนูก็โทรไปซื้อเขาก็โกงหนูอีก
อืม
ค่ะ
เพิ่นบ่อยากให้น้องนัดซื้อ
แม่นจ้ะ
สิแม่น
ครับแม่
เพิ่นบ่
ไอ้
สิเป็นไปได้คือกัน
อยากให้น้องนัดซื้อ
จ้ะ
มันคันไหนมีสองสีมาเด้
เป็นไปได้
ครับผม
แต่สมัยก่อนมันบ่ทันมี YouTube เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
YouTube เพิ่งจะมาเกิดช่วงสามปีสี่ปีสามสี่ปีสามปีสี่ปีหลัง
สามสี่ปีขึ้นหลังจ้ะ
จ้ะ
เนาะ
ครับผม
จ้ะแล้วบัดที่นี่หนูเพิ่งจะปล่อยเลขให้พี่เขาไปจังซี่นะจ้ะ
อืม ครับ
ครับผม
แล้วมันก็
ครับ
ถูกมาสามงวดติดติดกัน
พูดสามงวดงวด
ครับ
จ้ะ
วันหนึ่งถือบ่ครับน้องนัด
ถูกถูกแต่ไม่เยอะประมาณสี่พัน
สอง ได้สาม
โอ้
จ้ะ
ครับ
หมายถึง เอฟ ซี ถือถือนำบ่น่ะสิถืออยู่ดอกเนาะคันเอาคัน
ถือก็ถืออยู่
ถูก
ปล่อย
หาลางคนโทรมาว่าบ่ได้ซื้อซื้อแต่ศูนย์
จ้ะ
อืม
ไอ้หยังก็ศูนย์สองเขาจะว่าซื้อแต่ศูนย์
จ้ะ
ครับ
สอง
น้องนัดอ่าปูเฮาให้ตัวใดไปงวดวันหนึ่ง
งวดที่ผ่านมา
อ่างวดที่แล้วให้ไปอ่าห้าสามแล้วก็สามสองแล้วก็เจ็ดสาม
ให้เลขสามหางเท่านั้น
แมนจ้ะ
อื
โอ้
ม
เพิ่นคือให้เทื่อละหลายโตเด้อค่ะ มีบ่เทื่อละหางนี่รึจั่งใด
ที่ละหางก็นานๆครั้งถึงจะได้
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ
ก็สิล่องตัวล่อง
มันเข้าอยู่แล้ว
ครับ
อืมเพิ่นเพิ่นก็สิกันล่อง
สามสามสามหาง
จ้ะ
บ่คือเฮานี่ล่ะ
นี่สามหางนี่บ่หลาย
จ้ะ
แม่นว่าซั่น
ครับสามหางนี่บ่หลาย
เทพก็อยากให้มีตัวกันคือกันนี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
บ่บ่คือผมมองไปว่าเป็นลักษณะจั่งซี้ถ้าให้ตัวเดียวแม่นบ่
อืม
ต่างทุกคนก็สิซื้อตัวเดียวแม่นบ่
อืม
อันนี้คือบุญนี่
บุญคนบ่เท่ากัน
บุญคนบ่เท่ากัน
อืมให้ไปสามตัวคนบ่ซื้อสู้ตัวดอกมันสิบ่โอ้บังๆไว้
ให้ไป บังแหน่จักหน่อยแม่นบังแหน่จักหน่อย
จ้ะ
เนาะโอ้เอออันนี้ก็มีเหตุผล
บังแหน่จักหน่อย ผมว่าเป็นในลักษณะจั่งซี้
แต่หวดก่อนก็หลายคนที่โทรมาโอ้ยบ่ได้เลยซื้อเท่านั้นเรา
ครับ
อืม
อืม
จ้ะ
สามสองบ่มากขวัญว่ะ
ครับ
ก็บ่ได้
จ้ะ
ครับ
ครับผม
เอาบาดนี้จ้อเข้ามาแล้วงวดวังหันก็เว้าถึงแล้ว
เว้าแล้วเหลืองวดนี้
บาดนี้เรื่องงวดนี้เดะบาดนี้
จ้ะ
โอ้ยคือแล่นดู๋แท้น้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ได้
ขี่เราเนี่ย
เพิ่นสงสัยเพิ่นสงสัยว่ารถหยังมาจอด
บ่ บ่มอเตอร์ไซค์เพิ่นงามเพิ่นก็เลยแล่นมา
ครับผม
ขี่เราขี่เรา
ให้เบิ่ง
จ้ะ
<laughs> งวดนี้แหละน้องนัทอ่าปู่กับย่ามาหาไป
<laughs> มาแล้วจ้ะหนูให้งวดต่อ
ครับ
จะตองหวด
งวดหนูปล่อยแล้วจ้ะ
โอ้ให้งวดต้องงวด
บ่
จ้ะให้จะ
จ้ะ
เอาบัดนี้ขอถามแทรกจังหน่อยในบัดนี้
ตองหวด
ครับ
จ้ะ
โดยส่วนมากแล้วสมมติว่าเลขออกปุ๊บมื้อนี้อีกจักมื้อปู่เพิ่นก็สิมาสื่อสาร
จ้ะ มือเดียวจ้ะ คือมือเดียวจ้ะ
มื้อเดียวบ่เพิ่นปู่เพิ่นให้เลย
คืนเดียวเลย
แม่นจ้ะ
ป้า
อืม
ดโต
ต่องวดเลย
เนาะ
จ้ะ
ต้นหวดนั่นมันขึ้นเพิ่นก็มาเข้าฝัน
ปู่ก็เป็นเพิ่นอยากให้เอฟ ซี อยากได้ครับอยากให้ชาวโลกอยากได้ครับปู่ก็ได้เนาะอืมอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาอยากได้ครับ
ครับ
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาบัดนี้ขอถามนั่นแน่บัดนี้อ่าเขาจ้างเพิ่นให้จังต้นงวดเล่นบ่ต่องวดอ่ะ
จ้ะ แม่นจ้ะ ก็คือ
บัดที่นี่มีโค้งสุดท้ายหรือโค้งกลางบ่
เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงบ่
ไม่มีค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะให้แล้วให้เลย
เพื่อให้แล้วให้เลย
อื
จบแล้วจบเลยค่ะ
ม
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด
ให้แล้วก็ให้เลย
เนาะ
ค่ะ
เที่ยเดียวจบเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
เอ้าบาดนี้งวดนี้ปู่กับย่าเพิ่นมาว่าจั่งใด
เพิ่นมาให้เลขนะ เขียนเอาเด้อจ้ะ แต่ที่แน่ๆนะ อ่าหนูจะบ่บ่โดน
ครับ
จ้ะหนูจะเป็นคนที่แบบว่าหนูจะปล่อยไปโลดจั่งซี้แหม
ครับ
ครับ
จ้ะแล้วบัดทีนี้งวดนี้เราอาจจะเว้าโดนกันแหน่เราอาจจะอยากรู้ศึกษาใจกันไปเนาะ
ครับ
ครับผม
จ้ะเนาะ
แม่นที่ไปที่มาแน่
ครับผม
อาจ้ะเขียนเอาเด้อจ้ะ
ครับผม
เอ้า
แปดหนึ่งหนึ่งแปดจ้ะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดครับ เอฟ ซี ครับชุดแรกนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปด
แปดศูนย์ศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ชุดที่สองแปดศูนย์ศูนย์แปด
อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจ้ะ
หนึ่งศูนย์และศูนย์หนึ่ง
อ่าสามหนึ่งหนึ่งสามจ้ะ
สามหนึ่งหนึ่งสาม
ก็คือเลขปกติตก
งวดนี้ให้สี่หาง
ครับเลขสี่หาง
แค่นี้ค่ะ
เลขที่หาง
จ้ะ
เอาง่ายๆว่าค่ะท่านเดินไปเดินกลับก็เป็นแปดเนาะ
ครับ
จ้ะ
เพราะว่าตามหลักปกติแล้วคนลงทุนในส่วนนี้ก็ที่ ซื้อไปซื้อกลับอยู่แล้วว่าคนตัวเลขเนาะ
จ้ะบ่กลับกระตับแตก
ครับผม
ครับ
อันนี้การน้องนัดเว้าเดินไปเว้ากลับน้ำมันก็คือหลายหางที่ที่กิ่งแล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นสี่หางเท่านั้น
แมน สี่หาง
ครับมีแค่เลขสี่หาง
เนาะ
ครับ
ก็บ่ถือว่าหลายครับผมเลขคำนวณแหงหลายตั้งเดีย
แมน
ครับ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่นี่สิเป็นออกตรงหรือออกตัวกลับค่ะ
ออกลางเที่ยมันออกกะ ออกบนมาสามงวดแล้ว
โอ
ออกตรง
แต่ส่วนมากมันจะออกแต่ล่าง
้ ส่วนมากสิออกแต่ลาง
แม่นจ้ะ
ออกล่าง
เขาก็ต้องมีบวกล่างบวกบน
อืม
เราก็เลยซื้อบวกล่างบวกบนไว้
แต่งวดก่อน
ครับ
ครับผม
ไปช่อง
งวดก่อน
ไปเบิ่ง
จ้ะ
งวดแปดสามแล้วก็มาสามสองก็ขึ้นบนสองงวด
ครับผม ครับผมอืม
จ้ะ
อ๋อ มันขึ้นข้างบนมาแล้วสามงวด
จ้ะ
ปกติจะอยู่ข้างล่าง
แม่นจ้ะ
ค่ะ
อืมเอ้าบ่หลายบ่หลายเลขสี่หางบ่หลายดอก
นะก็ชัดเจน
ครับบ่หลาย
แล้วก็อีกแนวหนึ่งเด้อครับพ่อพี่น้องครับสำหรับอ่า
จ้ะ
ท่านใดนะครับที่อยากดูดวงกับอ่า กับน้องนัดนี่นะครับอ่าหรืออยากดวงดูดวงกับญา อ่ามณีนพเก้านี่ก็ติดต่อมาทางน้องนัดได้เลยนะครับอ่า อ่ามณีนพเก้านี่ก็ติดต่อมาทางน้องนัดได้เลยนะครับอ่าสามารถดูดวงอ่าสามารถดูดวงผ่าน
โทรศัพท์ทั้งแต่
ผ่านทางออนไลน์ได้เลย
จ้ะ
บ่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางเฟซทางโทร
โทร ครับ
มีมีเฟซ
เออเนาะ เออเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเสนอในส่วนตัวเลขแล้วก็เบอร์โทรน้องนัดได้ครับเด้อ อ่านี่คือใน
มันไม่เอียงไปทาง
ส่วนของตัวเลข
ยกขึ้นนิดนึงค่ะ ยกขึ้นนิดนึง
ย่า
โอเคค่ะ
อ่าน้องนัทแม่มณีนาคีนพเก้าเก้าเสียงนะครับชื่อเต็มๆของยาเป็นจังสั่น อ่าตอนนี้มีปูมาอยู่น้ำพร้อม นะครับแล้วก็ ในส่วนพ่อพี่น้องท่านใดที่ อ่าอยากดูดวงเด้อครับผมเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่าง ครับผมโทรมาเลยทั้งสองเบอร์เบอร์แรกก็คือศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ดสามสี่สี่เบอร์แรกนะครับส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็คือ
ตาลายแล้ว เอฟซีฉัน
ศูนย์หกหนึ่ง
เอาขึ้นแล้วก็เอาลง
สี่สี่ห้า สี่หนึ่งสองแปด นะครับนี่ก็คือในส่วนของเบอร์โทรน้องนัทนะครับในส่วนของตัวเลข น้องนัท อ่า
ให้เน้นตัวนั้นทั้งเครื่อง
เวยานาคีนะอ่านี่ยังก่อนแม่มณีนาคีนพเก้าเก้าเสียนนะครับงวดวันที่สิบหก
อ๋อหายไปแล้ว
กันยายนสองห้า
เอาเอาใหม่
หกห้าครับ
เน้นแปดหนึ่ง ให้เน้นแปดหนึ่ง
ให้เน้นไปที่แปดหนึ่งว่าได้
เออเอาพอแล้ว เอา
อ้าววงกลมเนี่ยวงกลมเนี่ยให้
เล็กเกินว่ะ
วงกลม
เน้นไปที่แปดหนึ่ง
เน้นแปดหนึ่ง ลืมบอก
ครับผม
ขีด
ขีดเอาก็ขีดเอาท่านบ่วง
เน้นที่แปดหนึ่งเม็ดเดียวนะครับเน้นเน้นแปดหนึ่งเม็ดเดียวครับผมเอาเอาช่วยอีกรอบ
จ้า
นะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามารบกวนน้องนัทนะครับน้องนัทกับพ่อใครสำบายไปไหนได้พอพี่น้องครับ อ่า แต่ว่ากะน้องนัทก็ยังมีก็ยังใจดีอยู่วันต่อก็ยังให้โชคให้ชัยให้ตัวเลขตัวเบอร์แนวทางเข้าไปอยู่ก็ได้ วันนี้ก็ให้โชคดีไม่ใช่สุขหูสุขคนจังไดก็ให้น้องนัทหายไวๆในส่วนของโรคไข้ไข้เจ็บก็ได้เนาะน้องนัทเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นเนาะ
เห็นเห็นเห็น
อ้าวบัดนี้ก็ชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะแคปจอไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิ นำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆในส่วนของอ่าน้องนัทที่ให้แนวทางมานะครับผม
ครับ น้องนัท ครับ
อ่าสำหรับอันนี้ก็เฮารบกวนน้องนัทซ้ำนี้เนาะ ขออนุญาตรบกวนน้องนัทซ้ำนี้แหละครับขอบคุณน้องนัทหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จ้า